สรทหารบกตรงนี้เองนะครับก็มาทั้งสนช
ครับ
สปชนะครับและออกนี่ไทยโพสต์เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ย้ำว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่คลอดก่อนเดือนเมษายนนี้ก็คือพูดถึง กำหนดเวลาต่างๆของการเดินหน้าตามโรดแมพนะครับก็
ครับ เมษายนปีนี้อะฮะ
เมษายน
น่าจะเป็นเมษายนปีหน้านะ
ปี
อ๋อ
อืม
ตอนแรกดีใจนะว่าปีนี้
ผมว่า
พอปีนี้นะฮะ
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ปีนี้ฮะต้องปีนี้นะฮะ
อืม
ก็
อ่า
ถ้าปีนี้ถือว่ารวดเร็วมากนะฮะ
เร็วนะฮะ
อ่าฮะปีนี้แต่ว่าคราวนี้ก็เป็นมีความเป็นห่วงกันว่า
ครับ
เอ่อ ถ้าประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องตามมาคือการยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม
อืม
พอไม่มีกฎอัยการศึกก็เลยเป็นเลยหวั่นว่าอาจจะทำให้บ้านเมืองมีความขัดแย้ง
ครับ
มากขึ้น
อืม
อือฮึ
พูดพูดต่อไปด้วยนะครับว่าถ้าหลังจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความขัดแย้งท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยฝากย้ำว่าจะต้องไปดูว่าวิธีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่แล้วเนี่ยจะทำให้ บ้านเมืองไม่มีความขัดแย้งได้อย่างไรเพราะว่า ใช้ประโยคว่าวันไม่มีกฎอัยการศึกบ้านเมืองจะติดหล่มซ้ำ
ครับ
โอ้โหงั้นแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งกฎอัยการศึก
อืม
ต่อไปหรือก็คือมีการเลือกตั้งหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญใหม่โดยอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก
อืม
ซึ่งก็อาจจะขัดกับความรู้สึกคนจำนวนมากที่คิดว่าถ้ามีรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยประเทศไทยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสักทีซึ่ง
อืม
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินนะครับว่าจะมีการคืนความสุขโดยการทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ครับ อืม
มติชนก็เล่นประเด็นคล้ายๆกันนะครับ ก็คือก็คือเรื่องของกฎอัยการศึกเรื่องของรัฐธรรมนูญแต่ว่ามีไฮไลท์ตรงประเด็นนี้ฮะมีข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ยชงเซ็นเซอร์สื่อนะครับก็ประเด็นต่อเนื่องกันก็คือว่าในการมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือสถานการณ์การเมืองแบบใหม่เนี่ยถ้าไม่มีกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยเรื่องของสื่อเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะมีการควบคุมยังไงไม่ให้เกิดความนำไปสู่ความไม่สงบนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าการทำงานของสื่อเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็บอกว่าเอ่อเป็นแนวคิดของทางพลเอกประวิตรนะฮะบอกว่าลองดูย้อนไปเนี่ยเหมือนกับสถานการณ์ความไม่สงบอาจจะ
ครับ
ดูถึงสถานการณ์ของภาคใต้เป็นต้นนะฮะว่าเราจะทำอย่างไรดีในการที่จะควบคุมเนื้อหาของสื่อ
อืม ครับ
ครับ
อาจเป็นเซ็นเซอร์สื่อก่อนออกไปด้วยนะครับ
อืม
นอกจากนี้ฮะมีความคืบหน้าครับ เอ่อระเบิดพารากอนฮะ
ครับ
อืม
คือโชว์รูปไปแล้วนะฮะ
ครับ
ใช่ครับมีสองท่าน
อันนี้เป็น คือคือเอ่อรูปที่ลงมาเนี่ยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดจากจากภาคพื้นละ
ครับ
คือกล้องวงจรปิดข้างบนเนี่ยเป็นของของเอกชนเขาอันนี้คือเป็นภาพกล้องของทางกรุงเทพมหานครแล้วนะฮะ
อืม
บอกว่าเนี่ยฮะเอ่อเจอ คน วางระเบิดแล้ว บางฉบับบอกว่าหน้าหลอกเหมือนณเดชน์ฮะ
น้องๆณเดชน์เลย
อืม
เนี่ยผมยังเห็นว่าน้องณเดชน์ตรงไหนยังดู
ครับ
ครับ
ดูภาพไม่ค่อยชัดนะฮะว่ารู้ถึงขั้นเป็นน้องณเดชน์เลยนะฮะ
ครับแต่ก็ต้องไปดูว่ามีหลักฐานชัดเจนหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนทำนะครับเพราะว่า
ครับ
เรื่องความกระจ่างของหลักฐานในคดีต่างๆก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับ
อืม
อ่ากรุงเทพธุรกิจฮะสำหรับคนซึ่งสนใจเรื่องเศรษฐกิจไทยสำหรับคนซึ่งรู้สึกว่าดัชนีตลาดหุ้นเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจไทยดีแล้วเนี่ยเมื่อวานมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับใครที่ติดตามข่าวก็คงจะ ได้ฟังกันนะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยปรับลดแนวโน้มเศรษฐกิจไทยนะครับแต่เดิมเนี่ยเคยบอกว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะอยู่ที่สี่เนี่ยถูกปรับลดเอออยู่ที่
ครับ
สามจุดแปด
ครับ
อืม
นะครับถูกปรับลดลงมาอยู่ที่ สามจุดห้า แล้วนะครับแล้วก็เป็นการปรับลดในแบบที่ต่างกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยประเมินเอาไว้ว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะอยู่ที่
อืม
จี ดี พี ของไทยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้เหมือนกับว่าสถาบันการเงินระหว่างประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank เนี่ย
ครับ
มองเศรษฐกิจไทยแตกต่างจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าจะอยู่ที่สี่
ครับ
นะครับคนอื่นเขามองว่า สามจุดห้า นะครับก็ไปดูกันว่าระหว่าง ไอ เอ็ม เอฟ World Bank กับธนาคารแห่งประเทศไทยใครจะประเมินเศรษฐกิจไทยได้ถูกต้องแม่นยำกว่ากัน
อ่าครับ
อ่าอาจารย์อาจารย์วิโรจน์มีโพสต์เดียเช้าวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็เมื่อวานจากการประชุมแม่น้ำทั้งห้าสายนะครับก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยโดยกรณีของการที่นายกนะครับ
อืม
ปลุกระดมนะฮะเน้นขยายตัวทางเศรษฐกิจในอนาคตโดยเฉพาะในกรณีของการเร่งการส่งออกนะครับแล้วก็ลดรายจ่ายของประชาชนนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือได้เห็นความสำคัญของการค้าชายแดนนะครับซึ่งมี
ครับ
อืม
มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและก็มีความพยายามที่จะ
อืม
กระตุ้นนะครับการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นนะครับเข้าใจว่า
ครับ
อืม
ทางการท่องเที่ยวก็มีคลิปนะครับออกมานะฮะเดี๋ยววันนี้เราคงได้ดูกันนะครับ
ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันในในข่าวทางด้านเศรษฐกิจก็มีขาใหญ่ฟันธงนะครับว่าน้ำมันเนี่ยน่าจะต่ำทั้งปี
อืม
นะฮะตลอดปีนี้และในขณะเดียวกันก็มีสกู๊ปพิเศษนะครับ วิสัยทัศน์ประเทศไทยนะฮะโดยอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล
โอ้โห
อืม
อาจารย์ปริญญาพูดได้น่าสนใจนะครับว่า
ครับ
อนาคตทางการเมืองของไทยจะราบรื่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญและก็การกลับเข้าไปสู่ในระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตยแล้วทหารต้องไม่สืบทอดอำนาจ
อืม ครับก็ต้องบอกว่านี่เราได้ฟังความเห็นคนซึ่งมีบทบาทในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเมื่อคนที่มีอิทธิพลในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งซึ่งทำงานกับกับอาจารย์บวรศักดิ์ด้วยเนี่ย
ครับ
อ่าฮะ
พูดอย่างนี้เนี่ยอนาคตทางการเมืองไทยจะเป็นยังไง
ครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าเศรษฐกิจอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันคือกระทรวงพาณิชย์เป็นห่วงนะฮะ
อืม
อยากให้การส่งออกเป็นวาระแห่งชาติเพราะว่า
ครับ
เอ่อคาดแม้ว่าจะตั้งเป้าว่า ส่งออกจะโตเกือบเกือบสี่เปอร์เซ็นต์แต่บรรดาภาคเอกชนเนี่ยคาดว่าการส่งออกโตเพียงแค่
ครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
เราเจอปัญหาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินบาทที่แข็งกำลังซื้อต่างประเทศที่หดหายไป
ครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะ อืม
รวมถึงการขยายตัวของการบริโภคในประเทศด้วยซึ่ง
แล้วก็ ครับ
อืม
sluggish มากนะ
ครับ
ครับ
ครับก็คือคนไม่ควักเอาใช้จ่ายเงินมาใช้เลยนะฮะ
อืม
ความไม่มั่นใจของ
อืม
และในขณะเดียวกันตัวกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการตอบข้อสงสัยนะครับคือท่านนายกท่านถามว่าเอ๊ะต้นทุนของสินค้าดูจะลดลงแต่ดูเหมือนว่าราคาโดยเฉพาะอาหารจานเดียวเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเป็นเพราะอะไร
คนก็ยังเป็นประเด็นใหญ่ อืม
อืม
ก็เป็นเพราะว่าคนใช้จ่ายเงินไปบริโภคข้างนอกบ้านเนี่ยน้อยลง
ครับ
ทำให้ผู้ค้าเนี่ยนะฮะต้องขยับราคานะครับเพื่อที่จะ
ครับ
อืม
ทำให้ เขาเรียกว่าตอบแทนต่อ ยอดการขายที่ลดลงนะครับ
ครับแล้วเรื่องค่าเช่าต้นทุนเรื่องการเช่าสถานที่เพื่อขายอาหารนี่ก็เป็นประเด็น
เพิ่มสูงขึ้น
อืม
ด้วยเหมือนกัน
ใช่โดยเฉพาะตามห้างนะครับซึ่งเข้าใจว่ามีพรีเมียมบวกสูงมากนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับสามสิบห้า
ครับผม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เห็นว่าจะมีการสั่งให้หาทางในการที่จะช่วยลด
ครับ
ค่าอาหารให้กับประชาชนด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะส่วนข่าวต่างประเทศที่ผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้ถ้าใครดูผ่านโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วก็เป็นภาพเครื่องบินอีกแล้วนะฮะแต่นี่เป็นเครื่องบินของสายการบินทรานส์เอเชียที่ไต้หวันเพิ่งออกจากกรุงไทเปมาได้นะฮะคือจะเห็นเลยนะฮะว่าเครื่องบินมาแล้วเอียง
โอ้โหเป็นข่าวใหญ่
ครับ
เอียงแล้วก็ไปชนกับแท็กซี่ที่อยู่บนถนน
อืม
แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับเข้าใจว่า take off ไปได้สักสองนาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็การส่งกำลังของเครื่องเนี่ยลดลงไปนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
คือในเช้าวันนี้ ในเว็บไซต์ของ ซี เอ็น เอ็น ก็ได้มีการพูดถึงว่าได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่า Mayday Mayday
ไม่ได้
อืม
เครื่องยนต์ขัดข้อง
ครับ
ครับ
ครับอืม
ก็น่าติดตามว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่า
ครับผม
เรื่องแบบนี้เราไม่เคยเห็นอันที่สองคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไทเปเพิ่งถูกจัดอันดับโดยสถาบันที่ศึกษาเรื่องเมืองหลายแห่งว่าเป็นหนึ่งในเมืองซึ่งมีความปลอดภัยมากที่สุดในโลกด้วยนะปัญหาแบบนี้ก็น่าสนใจว่าจะเข้าใจมันได้ยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอีก
ครับ อืม
ครับผม
ฮะ
แต่ก็มีผู้รอดชีวิตนะครับ
ใช่ฮะ
เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
อืม
เสียชีวิตครึ่งหนึ่งรอดครึ่งหนึ่ง
ครับส่วนหน้าหนังสือพิมพ์อย่างเนชั่นวันนี้มีไม่กี่เรื่องนะฮะก็มีเรื่องความคืบหน้า
กรณีระเบิด
กรณีระเบิดก็บอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องผู้คนที่แถลงแถลงการปลอมนะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยกันน่าสนใจมากบอกว่า New law to help cut down on red tape จะ
ครับผม
อืม
เป็นกฎหมายที่อาจารย์วิษณุได้พูดถึงเมื่อวานนี้นะบอกว่า
ครับ
ครับ
จะมีการเร่งกระบวนการหรือว่าทำให้การไปติดต่องานราชการเนี่ยสะดวกรวดเร็วมาก
ครับผม
อืม
ขึ้น
โดยเข้าใจว่าจะมุ่งเน้นไปที่กระบวนการของการขอใบอนุญาตต่างๆ
ครับ
อืม
นะครับซึ่งก็บอกว่ามีเยอะมากนะฮะในเศรษฐกิจไทยที่เอกชนจะทำการค้าอะไรเนี่ยต้องขอ
อืม
อืม
ใบอนุญาตจากทางราชการ
ครับ ครับ
ก็มีหลักเกณฑ์หลักการออกมาชัดเจนนะครับว่าทางราชการนอกเหนือจากการให้บริการเบ็ดเสร็จจุดเดียวไม่พอเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ต้องมีการ พูดคุยนะครับกับผู้ที่มาขอ โดยให้ระยะเวลาชัดเจนนะครับว่า
อืม
จะเสร็จเมื่อไหร่
อืม
ครับ
นะฮะอะไรคือมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงก่อนนะครับช่วงหน้ามาดูรายละเอียดนะครับความคืบหน้าการประชุมแม่น้ำห้าสายครับ บ่ายของวันพุธที่ผ่านมานะครับมีการประชุมติดตามความคืบหน้าของ รถแมพหรือว่าแม่น้ำห้าสายนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรีคสช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็
ครับ
สภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยสนช
สภาปฏิรูปแห่งชาติสปชด้วยใช่ไหมครับก็มาหารือกันที่สโมสร
ครับ
ฐานบกวิภาวดีนะครับข้างๆ Voice ที วี ของเราตรงนี้เองหารือกันประมาณสักสามชั่วโมงด้วยกันท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าการหารือในครั้งนี้เนี่ยเพื่อติดตามความก้าวหน้าของรถแบบของรัฐบาลและคสช.เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วก็นำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะครับอย่างเป็นสากลแล้วก็ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายโดยย้ำนะครับว่าจะให้ทุกคนนั้นได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่แล้วก็เปิดโอกาสให้รายงานความคืบหน้าของแต่ละกลุ่มนะครับ
ครับ
ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็ท่านนายกเองก็ได้แถลงภายหลังการประชุมว่าวันที่มาประชุมครั้งนี้เนี่ยท่านนายกมาในไม่ได้มาในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามาในฐานะของหัวหน้าคสช.นะครับซึ่งมาติดตามความคืบหน้าของการออกกฎหมายสำคัญก็คือการร่างรัฐธรรมนูญโดยบอกว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องช่วยกันคัดท้ายให้ราบรื่นไม่สวนกระแสน้ำ อืมแล้วก็ชื่นชมนะฮะทั้งทั้งแม่น้ำห้าสายด้วยกันเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรบกพร่องเลย
อืม
คสช.มีข้อเสนอแนะมามากมาย
ครับ
ทุกคนก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่มีความสบายใจที่มีความก้าวหน้า
อืม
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 นะฮะ
แต่ปรากฏว่าในรายงานข่าวของกรุงเทพธุรกิจซึ่งพูดถึงเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะครับบอกว่าในการประชุมเนี่ยมีช่วงหนึ่งซึ่งไม่มีผู้สื่อข่าวอยู่ด้วย
อืม
นะครับไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าร่วมสังเกตการณ์เนี่ยนะครับบอกกรุงเทพธุรกิจเนี่ยทีมข่าวการเมืองเนี่ยบอกว่าบรรยากาศในการประชุมเป็นไปอย่างเข้มข้นแล้วใช้คำว่าบรรยากาศไม่ดีเลยนะครับพลเอกประยุทธ์พูดหลายเรื่องยาวนานนะครับตำหนิการทำงานโดยเฉพาะในส่วนของสนชและสปช มีการบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยตำหนิสนชว่า อาจจะเสนอกฎหมายใหม่ๆอันนั้นเป็นข้อเป็นเป็นสนชพูดนะครับว่าตัวเองอาจจะเสนอกฎหมายใหม่ๆได้ตามเป้านะครับแต่ก็ถูกพลเอกประยุทธ์วิจารณ์ว่า ต้อง ออกกฎหมายแบบมองไปข้างหน้าแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ให้มากขึ้นเช่นแก้เรื่องความเหลื่อมล้ำทำเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับต้องออกกฎหมายรองรับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะกฎหมายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงนะครับสนชต้องคิดเองบ้างอย่ารอให้ครม.เสนออย่างเดียวนะครับมีการพูดด้วยว่าพลเอกประยุทธ์ได้แสดงความไม่พอใจกับสปชสภาปฏิรูปเนี่ยนะครับว่ามติมีมติไม่เห็นชอบกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งกลายเป็นว่า
อืม
ท่าทีของสปชเนี่ยขัดแย้งกับรัฐบาลเองนะครับมีการรายงานว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่าเอามติสปชมากดดันรัฐบาลเพราะจุดประสงค์คือให้ช่วยกันปฏิรูปไปข้างหน้าไม่ใช่มากดดันกันเอง
ครับ
นะครับ
นอกจากนี้นะครับทางคุณพรเพชรวิชิตชนชัยสนชก็ได้กล่าวในที่ประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับพูดถึงความคืบหน้าการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์บอกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างว่าเสร็จสิ้นไปแล้ว คุณท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องการถอดถอนก็ย้ำว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้มุ่งไล่ล่าหรือเลือกปฏิบัติต่อใครรัฐบาลมุ่งเน้นเรื่องของการรักษาความสงบแล้วก็เร่งสร้างความปรองดองสมานฉันท์แต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกเป็นห่วงกลับเป็นเรื่องของท่านนายกได้เล่าย้อนกลับไปว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนการ ยึดอำนาจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าตอนนั้นในบ้านเมืองไม่มีทางออกเหมือนก็ติดลมอยู่เพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถดำเนินการได้เลยแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเมืองสงบมีโอกาสแก้ปัญหาต้องเร่งมือเพราะว่ายังอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกอยู่แล้วก็ต้องช่วยกันอย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าถ้ามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
จะทำอย่างไรกันดีเพราะว่าถ้าไม่มี กฎอัยการศึกและปัญหาเดิมๆจะกลับมาอีกหรือไม่
ครับ
จะป้องกันอย่างไรท่านนายกเลยบอกว่าขอให้ทุกคนนั้นกลับไปคิดเป็นการบ้านทั้งนี้จะมีการประชุมแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีขึ้นในเดือนมีนาคมคุณวิษณุเครืองามย้ำว่าจะเป็นการตรวจกันบ้านเลยนะฮะ
อ่าครับ
ครับก็น่า
อืม
ผมแต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวอีก
สนใจ
จุดหนึ่งน่าสนใจนะครับก็คือมีนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์ท่านพลเอกประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณในกรณี ว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมเข้าใจว่าหลังจากที่มีการประชุมไปแล้วนะครับ
อืม
มีประเด็นที่น่าสนใจคือท่านก็บอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่นะครับมีปรับอะไรตรงไหนก็ค่อยๆปรับไปแต่มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจฮะคือเขาบอกว่าอย่างเช่นในกรณีของว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจะออกมาเดือนเมษายนนี้นะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันกว่าจะสิงหาโน่นนะครับกว่าจะมีการเร่งประกาศใช้และดำเนินการนะครับอันนี้ก็เป็น
ประกาศใช้ อืม ครับ
จุดที่น่าสนใจพอสมควร
ครับเรา
นะครับ
ครับ
ไปฟังเสียงของ